จะรักให้ดีต้องรักตั้งแต่เริ่ม งั้นเรามาเริ่มรักต้นน้ำด้วยการสร้างฝายกันดีกว่าครับ
ตอนนี้เรากำลังจะไปทำฝาย กันนะคะ
วันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา อำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่าน เร่งเตรียมรับมือสภาวะโลกรวนที่จะทวีขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยการนำของท่านนายอำเภอบ่อเกลือ พร้อมด้วยกองอาสารักษาดินแดน วัด โรงเรียน ชุมชน จิตอาสา และภาคีเครือข่าย ได้แก่ สำนักวิชาทรัพยากรการเกษตร จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
แรก บ่อเกลือ
หน่วยจัดการต้นน้ำ
ที่น่าน
เจ้าหน้าที่ป่าไม้อุทยาน
ตอบโจทย์ของชาวบ้านว่ามันอยู่ได้จริงๆเอาปูนซีเมนต์มา
และชมรมคนรักดินน้ำป่าน่าน ได้ร่วมกันสร้างฝายเพื่อการหน่วงดักกักชะลอน้ำไว้ในพื้นที่ ด้วยนวัตกรรมฝายแกนดินซีเมนต์ ซึ่งก่อนหน้านั้นได้มีการเรียนรู้สร้างฝายและลงมือปฏิบัติสร้างฝายนำร่อง ปัจจุบันพื้นที่อำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่าน มีฝายแกนดินซีเมนต์ถึงจำนวน แปด ฝาย ชุมชนในพื้นที่มีการก่อตัวขยายผล สร้างการรับรู้ มีแนวทางในการพัฒนาแหล่งน้ำ เป็นไปในทิศทางเดียวกัน สู่ความยั่งยืนที่ยืนยาว รวมไปถึงการแก้ปัญหาความยากจนและลดความเหลื่อมล้ำของสังคม
ในการแก้ปัญหาความยากจน เน้นเรื่องการบริหารจัดการน้ำ